สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบอ่าคลิปนี้ก็ป้ามากวางเตี้ยงเครื่องนะครับ ตั้งนิ่มนั่นเลยครับ แน่นี่มีมีมีควันไม้เดี๋ยวลองลองแรงเลยพี่น้อง อะไรดังเลย ควันไม่มีเลยพี่น้อง ตัวโอเคครับ เดี๋ยวไปขึ้นฟังนู้นนะครับ ฟันไม่มีเลยครับเครื่องปั้นเลย ขนาดรถจอดสามปีนะครับ อยู่ดีกันนี้ เดี๋ยวจะตามมาเลยเดี๋ยวคอย ติดตามตอนต่อไปนะครับ คันนี้เอามาไม่นี่ต้องมีตั้มแหน่ครับตั้มแหน่ เนี่ยติดกลุ่มอะไรก็ยังเลยนะครับ ตั้มแหน่กันนี่ครับ คันนี้เปิดไม่ได้ครับ ซ้ำใบปัดนะครับตัวนี้ แต่ว่าทะเบียนกัดนะครับ <coughs> มีเล่มเรียบร้อยนะครับ ทะเบียนกัดอะไรปีออกร้องนะครับปีไหนออกร้องออกตามออกเซออกงานที่ปีอะไรครับ น่าว่าต้องต่ำก็ไปไหม เด็กกันเต็มๆเลยครับวันนี้ ลำใบปัดนี้ห้วย อ้วกวางนะครับ เครื่องน่าจะ ซ้ำเยนะครับเครื่อง นี่ตา สมมุติในวัวใกล้ต่อนี้ ซื้อไปตามเทเลอร์ได้เลยนะครับไม่เทเลอร์กระรถดำได้เลยครับ ทำหลักลูกได้เลยนะครับตัวนี้ วัวไม่ปุ๊นะครับ วัวไม่มีปุ๊เลย เตาอาจอดไว้ ขึ้นใกล้แล้วครับนี่ บางๆเลยครับ ซี่ไม่เคยทำนะครับ ไม่ไปในจอดรถว่า นี่แหละ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไปไหน เดี๋ยวไปดู อืม แล่เม็ดปาล์ม นู่ป้ามาครับ แต่ว่าระบบไฟลายไม่หมดแล้วนะครับ เนี่ยหน้าหวานนู่เก็ต ระบบไฟลายไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ สติ๊กเกอร์อะไรก็มีกรอบนะครับ ยังอยู่กรอบครับ เนี่ยเกียร์มันจะบอกเลยครับนี่ก็เกียร์เกียร์นะครับ ยังกรอบเลยนะครับสติ๊กเกอร์ หกเกียร์นะครับ สำหรับเกียร์ ชนิดหกเกียร์ พร้อมเกียร์ ไอโล เกียร์รุ่น M M R T สองตรอง A กับ เกียร์เกียร์ได้กับพี่น้อง เนี่ยเกียร์ รุ่นเนี่ย แล้วเห็นไหมครับ ครบยางโอ้โอเคเลยกับเล่บางเลยนี่พี่น้องเห็นไหม สีไม่เคยทำดีพี่น้องเห็นไหม บางเปรียมเลย ทำเป็นเทรลเลอร์ได้เลยนะครับ ไม่วิ่ง เส้นซี่นะครับ วิ่งไว้เส้นซี่เองนะครับพี่น้องอะไรเลย ถือว่าใจหน่อยนะครับ นี่เจ็ดตึงไม่ไม่เลยครับเลย โอ้เรือนไม่ยังไม่ไม่เลยพี่น้อง อืม ภายในก่อน ตอนนี้นะครับ ยังร่มบุญนะครับร่มบุญเบาะได้กบ วัวกวางนะครับแต่ว่ามันไม่ทุ่งนะครับพี่น้อง คืออะไรนี่ โอ้หวยติดเลยพี่น้องว้าไม่ธรรมดา นี่ก็ เป็นจกมุนนะครับจกมุน คอนโทรลเจ็ดเจ็ดกระเวลเลยนะครับนี่คอนโทรล ปลายเป็ดได้กบมันเลยครับ ปืนก็ไม่พูดนะพี่น้องอืม ได้ดีพี่น้องปูใหม่ ไม่พูดนะครับ ปืนช่วย บอกปรับได้นะครับปรับลงทุ่งต่ำได้บอก ปรับด้วยมือนะครับ มา ภายในก็แค่นี้นะครับ เครื่องเองๆตัวโบเองๆครับ จำนวนกันความร้อนยังมีเลยนะครับ ติว่า ไม่มีซึมเลยครับเลยพี่น้อง มันจะพูดว่าวันหนูวันนี้เนาะอะไรจริง ยังว่าไหม มูไหนลูก ฟอย กันความร้อนก็ยังมีอยู่กบเลยนะครับ เส้นซีนะครับกันนี้วิ่งถือว่าใจน้อยนะครับ วิ่งเส้นซีเองครับ นี่ ปั้นก็ปั้นปั้นไม่มากเลยครับนี่ เก็บระบบ อิดอิดแล้วก็โตดำหรือว่าโตเตเลอร์ครับ จ่ายได้ยาวๆเลยพี่น้อง เบรกลม ปั๊มลมนะครับ ตั้งลม เป็นลมอะไรเดี๋ยวผมเลยก่อน เป็นเบรกอะไร ตอนนี้เป็นเบรกน้ำมันแล้วนะครับ ครับ มันจะเบรกลมนะครับ ฟิล์มก็ช่วยนะครับ กัดซีก็ช่วยครับ ยิงซ้ายก็หน้าออกหมดครับ แม่ง ซี่หรอกกับซี่นี่แต่ก็ เกือบซี่มัน เอาโบกี้แน่นๆพี่น้อง เลย และจงหลัง เราก็ไม่มีเยิ้มเลยพี่น้อง นี่ทุกอย่างครับ ก็รถใจน้อยครับนี่กันนี้ ไหนว่าไปซื้อมาก็ไม่ได้ทำไรเลยครับ จอดไว้สามปีเต็มๆยังไม่ไม่เลยพี่น้องเลย ไม่มีเยิ้มเลยกับเรา เป็นรถชิปโลนะครับเมื่อก่อนนี้ น่าจะเป็นรถ ของหลวงนะครับนี่ พอไหนว่าแกโยแกตะมานเป็น คนตรวจอ่าน ทางนุ่นดำนะครับ นอแกถือมาจากหน่วยงานกันนี้ ในเครื่องพี่น้อง ให้เงงเลยพี่น้อง ตัวยังไม่เลยนะครับ รถวิ่งเส้นเซ่เองนะครับ เลยไม่มีเลยปักกินเดิมๆเลยพี่น้องเลย โอเคนะครับ งานคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็มารีวิวให้แล้วนะครับอยู่ดีอยู่ดี เดี๋ยว ไหนว่าจะทำอะไรเดี๋ยวผมก่อย จะใต้ดูอีกทีนึงนะครับ ช่วงล่างดีเครื่องดีครับ คือเก็บ ต่ำตรงว่าต่อดำก็ต่ำดำไปเลยนะครับ แล้วก็ต่ำดีไหมก็โอเคแล้วนะครับระบบเก็บมาแล้วระบบ ก่อนมา ไว้ที่บริษัทไอ้ว่าเก็บระบบมาแล้วนะครับ ระบบไฟอะไรก็เช็คไม่หมดแล้วนะครับ ตั้งไดโดลิก กองดำ เนี่ยซ้ายไปนะ กับที่เตรียมออกแล้วนะครับ สวัสดีครับ